เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมเวียงตากสองนะฮะ ตอนนี้เรามาออกบูธนะครับ เราอยู่ในกันในงานตากมาราธอนซีรีส์นะครับ ยี่สิบเอ็ด เค นะฮะ นี่เดี๋ยวไปดู backdrop ข้างหลัง ส่วนบูธของเราอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างๆกับ backdrop เนี่ยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เราวันนี้เราทีวีมาสนับสนุนนะฮะ เป็นคลิปวิดีโอ อ่า แล้วก็มีโบชัวนะฮะ โปรโมท ที เอส เอ็ม Wellness นะฮะ Center นี่ แล้วก็มี เจ้าที่สองคนนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวรอคนอื่นๆมาเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเราไปให้ดูบรรยากาศภายในงานนะฮะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องถ่ายท่านอนมันมีเหตุผล
นี่ฮะ เดี๋ยวเขาจะทำพิธีเปิดงานกันตอนบ่ายโมงนะฮะ นี่ backdrop อยู่นี่นะ วันนี้เรามากับน้องพลอยนะฮะเนี่ย น้องพลอย น้องพลอย สองไปไหนแล้วไม่รู้ พอดีว่าวันนี้สองมันวิ่งนะฮะ ไปรับ ไปรับใบ อ๋อนู่นๆไปช้อปปิ้งอยู่ตรงนู้น ไปช้อปปิ้งอยู่นู้น เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูฮะรอบๆมีอะไรบ้าง ก็จะมีร้านขายของนะฮะ นี่ภายในงานนะครับ ก็ราคาถูกนะฮะ ราคาไม่แพง ขายสำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะ อ่า นี่อันนั้นอะไรถุงเท้าครับถุงเท้าข้างบน นี่ฮะ นี่ มาดู มาดูอาตุ้มอาตุ้ม อาตุ้มมาช้อปปิ้งนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
มาสนับสนุนสินค้าค่ะ
แล้วดูน้องสองนะน้อง
เอาน้องสองตั้งเป้ามาก
ดู มันจะไปช็อป
สองสอง
ช็อปกระเป๋าอะ
สองเอาอะไรลูก
ไปช็อปกระเป๋านะ ไปฮะเดี๋ยวผมพาไปเดินดูตรงอื่นต่อ
ครับพี่นะ
รอ รอพิธีเปิดนะฮะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่า ถ่ายอะไรไปเรื่อยฮะเนี่ยดู ดูพี่จอยก็มา
แต่มองกล้องเนี่ย
อ่า พี่จอยเพิ่งไปเที่ยวกลับมานะครับ โอเค
รู้ได้ไง
<laughs>
รู้ได้ไง
ก็หมอหมูเต้บอก
กลับมาแล้วทำงานอาทิตย์หนึ่งแล้ว
บอกว่าหมอหมูเต้บอกว่าเดี๋ยวรอพี่จอยกลับมาจากเที่ยวก่อน
โอ้โห งานนี้คุยกันตั้งแต่ก่อนไปแล้ว
<laughs>
พี่กี้ไปไหน
นะฮะ นี่พี่จอยก็เอาไวนิลแกมานะ บูธ มานะฮะ
การชักเกร็งและมีอาการโคม่าได้ในที่สุด
ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอพิธีเปิดก่อนนะ ตอนแรกเขาบอกว่าเปิดพิธีก็ประมาณบ่ายโมงฮะ ตอนนี้เขาอาจจะเลื่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันประมาณ บ่ายโมงใกล้จะครึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีตอนเปิดเปิดงาน ครับ